สวัสดีอีกครั้งนะคะ จากที่ป้าโมนาจะสรุป คลิป วิดีโอของป้าโมนาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ป้าโมนาทำถึงวันพฤหัสแล้วเนาะว่าป้าโมนาจะทำแผนอะไรบ้าง ก็แค่บอกเล่า บอกกล่าวเล่าสิบกัน พอมาวันศุกร์พี่น้อง เมื่อวาน ป้าโมนาก็จะจะนอนละ ก็ดูวิดีโอทาง YouTube อีกป้าโมนาเห็นรูป นี่รูปไอ้ไทยนี่หว่า คือป้าโมนาขออภัยนะคะป้าโมนาคือป้าโมนารู้จักกับน้องเขา น้องเขามีปัญหาครอบครัวเก่าที่เลิกลาจากสามีคนเก่า ก็คือพร้อมๆกันกับป้าโมนา สามีป้าโมนาเสียหนึ่งเดือนสามีเขาเพิ่งมาเสียตามแล้วเราก็จะมีอะไรมานั่งคุยกันมานั่งร้องไห้กันนะคะแล้วเราก็จะมานั่งคุยกันว่าเป็นยังไงเนาะตอนนี้น้องหายตัวไปนะคะจากบ้านเขาที่ อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเนาะ ป้าโมนาก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะคนไหนที่เขียนคอมเมนต์มาดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่จากที่ป้าโมนาได้สัมผัสน้องเขาน้องเขาเป็นคนใจถึงพึ่งได้ และน้องเขาเป็นอ่าน้องเป็นนักเลงน้องเป็นน้องตัวเล็กๆนะคะนักเลงพอในในหัวใจนะคะแต่น้องไม่ได้เป็นนักเลงอะไรกับใครที่ไหนน้องไม่ใช่สาวบาร์นะคะแล้วน้องอ่ามีคนเขียนมาว่าทำไมไม่ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆโตๆน้องเขาคิดว่าเงินที่มีอยู่ไม่จำเป็นต้องไปปลูกบ้านหลังใหญ่หลังโตแค่อยู่หลังเล็กๆและอยู่กับครอบครัวก็คือเขาจะมีพ่อแม่เขาที่อยู่บ้านข้างๆและบ้านเขากับบ้านพ่อแม่คือบ้านติดกันเนาะ ไม่จำเป็นต้องบ้านหลังใหญ่นะคะเป็นเมียฝรั่งไม่จำเป็นต้องปลูกบ้านหลังใหญ่ปลูกเพื่ออะไรนะคะ ปลูกหลังเล็กๆแล้วอยู่ได้สองคนผัวเมียแต่บังเอิญครั้งนี้อยู่กันสองคนผัวเมียวันที่น้องหายตัวไปวันที่แปดมกรา ปัจจุบันนี้ผัวเขาก็ยังบอกว่าไม่รู้ แต่เราก็ต้องดูตามข่าวนะคะสำหรับป้าโมนาเองป้าโมนาก็ ขอพูดถึงน้าทอดเนาะพ่อของน้องเขาป้าโมเขาเป็นคนอำเภอเดียวและหมู่บ้านเดียวกับป้าโมนาเพียงแต่ว่าที่บ้านป้าโมนาจะเรียกว่าอยู่คนละซุมนะคะก็คือคนละ มีซุมตะวันตกซุมตะวันออกแค่นั้นเองที่บ้านป้าโมนาเขาเรียกกันนะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้าทอดและขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องนะคะขอให้พบเจอน้องเร็วๆไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตส่วนทางนี้ป้าโมนาก็จะติดตามข่าวนะคะเป็นกำลังใจไม่ได้ลบหลู่หรือว่าไม่ได้อะไรนะคะยังไงยังไง พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนะขอให้เจอน้องเร็วๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สรุปซิว่าสัปดาห์นี้ทำอะไรบ้างนะคะ คลิปลงไม่เยอะนะคะ แต่ก็จะพยาย ไม่มีอะไรจะอวดอ่ะเออไม่มีอะไรจะอวดพูดตรงๆนี่แหละว่าไม่มีอะไรจะอวดนะคะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเคยนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วนะที่ป้าโมนาบอกว่าป้าโมนาไปหาหมอฟันนะคะ พอไปหาหมอฟันเกินเกินสัปดาห์ที่แล้วนะคะพอไปหาหมอฟัน หมอฟันเขาก็จะถามว่าเรามีอาการอะไรไหมในปากอะไรเงี้ยนะคะ ครึ่งชั่วโมงเองนะคะทุกคน ไปนั่งรอประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ได้เข้าหมอฟันเขาก็ถามอาการว่ามีอะไรไหมปวดฟันหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยต้องต้องกินยาหรืออะไรไหมฉันบอกว่าไม่ไม่ต้อง เราก็บอกเขาว่าเราใส่ฟันปลอมเพราะว่าหมอแต่ละคนเขาก็ไม่รู้แต่เขาจะมีประวัติเราแต่เราก็ต้องบอกเขานะคะว่าต้องทำยังไงอะไรแค่นั้นแหละ เราก็บอกเขาว่าเรามีอาการเสียวฟันด้านข้างพอเขาตรวจฟันเขาก็จะเห็นว่าฟันป้าโมนาเป็นรู <laughs> เป็นรูอีกแล้วแหม ตอนนั้นไปเมืองไทยก็อุดมาสองรูแล้วนะ เนาะ พอไปเมืองไทยอุดมาสองรูกลับมาอยู่ต่างประเทศยังมีอีกรูอ่ะพี่น้อง เฮ้ยลุงฝรั่งไม่เห็นมีเลย ลุงฝรั่งเขาก็เพิ่งไปหาหมอมานะคะเขาก็ไม่มีเลยสักรูนึง ป้าโมนามีมาอีกรูนึง พอนั้นเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวนัดฟะนัดนัดอุดหินปูนนะไอ้นัดนัดอุดนะอะไรเงี้ยเราก็โอเคนะคะลองสักครั้งหนึ่งนะลองสักครั้งหนึ่งของที่นี่นะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าทุกครั้งทุกครั้งถ้าอุดหินปูนป้าโมนาจะทำจากเมืองไทยราคามันจะโอเคกว่าที่นี่ครึ่งต่อครึ่งพี่น้อง แต่ก็ไม่แปลกลองสักครั้งก็ไม่เห็นแปลกอีกเหมือนกันนะคะลองดูนะคะ แต่ค่าขูดหินปูนก็ยังไม่ได้จ่ายนะครั้งที่ผ่านมาใส่เขาจะไปคิดทบยอดกับวันนู้นเลย วันที่เราจะอุด อุดอีกทีก็เดือนหน้านะคะเขานัดเราเดือนหน้าเนาะ เพราะว่าป้าโมนาสะดวกตอนเช้า เขามีเวลาให้เราตอนเช้านะคะป้าโมนาสะดวกเวลานั้นป้าโมนาก็โอเค เขาก็เขียน เราเขาก็เขาก็ถามเราเอ่อเวลาไหนพอเราขูดหินปูนเสร็จปั๊บเราก็ออกมาตรงที่โอเปอเรเตอร์เขาก็จะถามเวลาไหนสะดวกสำหรับเรา ป้าโมนาก็บอกว่าสะดวกตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง สิบโมง ให้เวลาแค่นั้นแต่จริงเราถึงสิบเอ็ดโมงแต่ไม่ให้แค่สิบโมงพอเขาก็หาเวลาที่เหมาะสำหรับเรานะคะ ป้าโมนาก็ได้วันที่ยี่สิบสามเดือนหน้ากุมภาพันธ์ เนาะ ก็เสร็จผ่านไปเราเดินออกเราเดินออกจากอ่าคลินิกเราเดินออกจากคลินิก ออกแป๊บเดียวข้อความก็ส่งมาแล้วติดๆแจ้งวันนัดของเรานะคะส่งในมือถือนะคะต่างประเทศเขาจะส่งในมือถือและเขาจะเตือน ก่อนวันขูดจริงสมมติว่าเราจะต้องขูดเราจะต้องอุดวันที่ยี่สิบสาม แต่เขาจะเตือนป้าโมนาในวันที่ยี่สิบสองนะคะคือเตือนแต่อันนี้คือการส่งให้แล้วหนึ่งครั้งนะคะคือส่งว่า คุณมีนัดกับเรานะ แล้วก่อนวันอุดจริงวันที่ยี่สิบสองเขาก็จะส่งมาบอกอีกพรุ่งนี้คุณมีนัดกับฉันนะอย่าลืมนะอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งมาบอกส่งมาเตือนนะคะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคะที่ป้าโมนาอยู่ที่นี่ มือเบาเบาหมอไหมนะคะโอเคก็ผ่านไปเนาะสัปดาห์ที่แล้ว พอมาสัปดาห์นี้วันจันทร์วันจันทร์ก็ วันวันศุกร์คืนวันศุกร์ก็มีฝนตกเสาร์อาทิตย์หิมะละลาย วันจันทร์ก็สะดวกหน่อยถึงแม้จะมีวันอาทิตย์จะมีหิมะ ลงมาอีกนิดนึงเช้ามาวันจันทร์ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไปทำงานปกติ วันอังคาร ใช่ไหม ใช่ วันอังคารป้าโมนาก็ไปหาหมอ กระดูกสันหลังอีก ตรงสะบักหัวไหล่ป้าโมนาปวดนะคะ ป้าโมนาก็นัดหมออีกก็คือลุงนัดให้ตั้งแต่สัปดาห์สองสองสัปดาห์ก่อนละสัปดาห์ก่อนละ ป้าโมนาก็ได้วันอังคารป้าโมนาก็เข้าไปนวดนะคะ ให้หมอเขานวดให้ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเขาก็บอกว่าท่ากายบริหาร เวลาเรากลับมาจากบ้านอ่ะคือเราก็ต้องรักตัวเองนะคะเขาก็จะมีท่ากายบริหารสำหรับหัวไหล่เราว่าทำท่าไหน นอนหงายทุกคนฟังนะคะ คนไหนที่ปวดสะบักตรงหัวไหล่ ทำท่าเดียวกับป้าโมนาได้นะคะ นอนหงาย พอนอนหงายใช้หัวเข่าเอ่อใช้เอ่อตั้งตั้งขาหัวเข่าอ่ะหัวเข่าเราตั้งขาขึ้นนอนหงายก่อนนะ ตั้งหัวเข่าขึ้นลองทำตามนะคะตั้งหัวเข่าขึ้นแล้วเอาข้อศอกของเราอ่ะข้อศอกของเราอยู่ในท่าตั้งยกข้อศอกของเราท่าตั้ง แล้วก็พยายามดัน ดันก้นตัวเองขึ้นให้สูงดันลงก็หายใจหายใจเข้าพอดันขึ้นก็หายใจออกลองไปทำดูนะคะ ได้ผลนะคะสำหรับหัวไหล่เนาะได้ผลดีอยู่นะคะเขาให้ป้าโมนาทำวันละสามครั้งสี่ครั้งนะคะไม่ต้องทำเยอะ ทำแค่วันละสามครั้งสี่ครั้งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันพุธป้าโมนาก็ต้องไปหาหมออีกนะคะหมอหมอหมอสำหรับหัวไหล่อะนะหมอสำหรับอ่าสะบักแล้วนะ เขาก็จะไป นวดให้ป้าโมนาอีก ป้าโมนาทำไมถึงไปนวดกับหมอฝรั่งทำไมไม่เห็นเหมือนคนไทยคนอื่นที่ไปนวดกับ หมอนวดไทยอะไรเงี้ย คือป้าโมนาใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์ประกันสังคมนะคะ <laughs> ป้าโมนาไม่อยากจ่ายเอง <laughs> ป้าโมนาไม่อยากจ่ายเองแล้วป้าโมนาสะดวกที่ว่าโอเคไปให้เขานวดให้แล้วเวลาฝรั่งนวดนะคะ หมอฝรั่งเลยจริงๆนะ เขาจะนวดเฉพาะจุดจุดที่เราเจ็บเท่านั้นเขาจะไม่ให้ว่าเหมือนคนไทยเราก็คือจะนวดทั้งตัวก็คือบอกว่านวดตัวก็นวดตัวนะคะนวดทั้งตัวเนาะ แต่หมอฝรั่งเขาจะเน้นเฉพาะจุดที่เราเจ็บ โอ้โห หลังจาก ที่เรานวดมา อีกวันหนึ่งโอ้โหพี่น้องที่ป้าโมนาเคยเต้นแล้วเต้นไม่ออกอะ่ะ เพราะว่ามันเจ็บข้างหลังแต่พอหลังจากอีกวันหนึ่งมานะ สองวันโอ้โหสบายป๋อเลยค่ะ <laughs> สบายป๋อเลย พอหลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูแลตัวเองนะคะทุกคน มาดูแลตัวเองเนาะ ว่าจะยังไง นะคะ ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ จะเจ็บจะป่วยยังไงอยู่ที่นี่ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ไปทำงานช่วงนี้ไม่มีหิมะก็ขับรถง่ายหน่อย ขับรถถึงที่ทำงานเร็ว ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเนาะนั่นแหละสัปดาห์นี้แล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้มีโปรแกรมไปไหนไหม เสาร์อาทิตย์นี้ป้าโมนาไม่มีโปรแกรมนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ว่าง ไม่มีโปรแกรมไปไหน ไม่มีโปรแกรมอะไรกับเขาหรอกนะคะ อยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้าน นี่แหละวิถีชีวิตของป้าโมนานะคะเนาะ ชีวิต มีอะไรสงสัยมีอะไรอยากถามมีอะไรอยากคุยมีอะไรอยากอ่าโม้ให้ป้าโมนาฟังหรืออยากฟังเรื่องป้าโมนาโม้ก็เขียนมาบอกป้าโมนาข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนเนาะ จันทร์ถึงศุกร์คือวันทำงานนะคะ กลับถึงบ้านก็ วันธรรมดานะกลับถึงบ้านก็ทุ่มทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งเลิกงานหนึ่งทุ่มกลับถึงบ้านทุ่มครึ่งขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ กลับถึงบ้านดูทีวี หิวก็กิน ไม่หิวมากก็โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตธัญพืชแค่นั้นก็พออิ่ม ใส่ท้องไปอาบน้ำนอน นอนกว่าจะได้นอนก็ประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืนเด้อ ห้าทุ่มเที่ยงคืน ตอบคอมเมนต์คุยคอมเมนต์ ส่งข้อความไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็วิถีชีวิตเนาะ วิถีชีวิตทูยูเบอร์ทูยูทูบเบอร์ <laughs> แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะ เนาะ ใครทำอะไรเขาได้ตังเราก็อยากได้เหมือนเขาเราก็ต้องพยายามหน่อยนะคะมีงานราษฎร์งานหลวงเราก็ต้องทำนะคะเพราะว่าเราอยากได้เนาะ ยิ่งอยากได้เราก็ต้องทำมากนะคะทุกคน ไม่ทำใครเขาจะให้เรานะคะ ยิ่งเราอยู่ต่างประเทศเนี่ย เพราะว่าทุกคนเขาก็ทำงานนะคะผู้หญิงผู้ชายทำงานกันหมดเนาะ เราไม่ว่ากันนะคะจะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทุกคนก็ต้องทำงานแต่มันจะทำแล้วพอกินพอใช้หรือเปล่าอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งเนาะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่มือสองมือเรา หนึ่งหัวสมองเรานี่แหละ ที่เราจะทำลงไปแล้วมันจะได้ไหม ก็พยายามคิดมีสติสักนิดนึง ก่อนจะทำอะไรนะคะ คิดแล้วมีสติ คิดดูว่าทำแล้วได้ผลหรือว่าขาดได้กำไรหรือขาดทุน หรือว่าเสมอตัว เสมอตัวดีกว่าขาดทุนนะคะทุกคน แล้วก็เดินไปช้าๆแต่ได้ตังค์นี่ก็นี่ก็โอเคนะคำนี้เนาะ วิ่งเร็วและสะดุดหกล้ม มันก็ช้ากว่าคนอื่นเขา แต่พยายามค่อย ค่อยๆวิ่ง ค่อยๆเดิน แล้วก็ดูทางไปข้างหน้าว่าเป็นยังไงเนาะ ทางดีก็วิ่งต่อ ทางไม่ดีเราก็เปลี่ยนเส้นทางซะ โอเค รู้เรื่อง เป็นกำลังใจทุกคน ไม่ว่าจะสายไหน สายสวนสายไร่สายนาสายบ้านนอก สายในเมืองสายเมืองไทยสายต่างประเทศเป็นกำลังใจ มีอะไรสงสัยหรืออยากรู้อยากถาม ถ้ารู้ก็ตอบ ถ้าไม่รู้ก็จะไปหาคำตอบมาให้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุบุจุบุ บ๊ายบายจ้า